รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะฮะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆที่นำมาฝากกันในทุกสัปดาห์นะฮะโดยในสัปดาห์นี้นะฮะหมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ภาคอีสานนะครับกับจังหวัดหนองคายเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบอกได้คำเดียวนะครับว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดาเป็นอย่างยิ่งเลยแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นขออุบไว้ก่อนเอาว่าตอนนี้หมอกให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้งนะครับหมอก็มีเทคนิคการใช้รถยนต์แบบประหยัดพลังงานมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับนั่นก็คือช่วงนี้นะครับถือได้ว่าเป็นช่วงหน้าร้อนและที่สำคัญนะครับเป็นช่วงของการท่องเที่ยวเลยนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนทุกครั้งนะครับเราจำเป็นที่ต้องตรวจสอบสภาพรถยนต์นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับเทคนิคง่ายๆอย่าลืมไปใช้กันตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วไปเที่ยวกับหมอเลยครับ
สำหรับการเดินทางของในหมอกที่จังหวัดหนองคายนั้นนะครับ โดยเริ่มจากการพาไปเที่ยวที่บ้านวังน้ำมอก และปิดท้ายกับเรื่องราวดีๆ ของผู้ที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
เมืองไทย มีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดี มันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำหรับการเดินทางของในหมอกไปยังบ้านวังน้ำมอก จากกรุงเทพใช้เส้นทางหลวงหมายเลข1พหลโยธิน จนถึงจังหวัดสระบุรี แล้วแยกขวาเข้าใช้ทางหลวงหมายเลข2ถนนมิตรภาพ ผ่านนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี ไปจนถึงหนองคาย รวมระยะทางประมาณ 670 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
มาถึงช่วงเที่ยวหัวใจใหม่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะฮะกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะฮะตอนนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านวังน้ำมอกนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลย และตอนนี้ไกด์รอเราอยู่แล้วครับ ไปกันเลย สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือพี่ตินภพนะครับซึ่งจะเป็นไกด์ให้กับเราในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ต้องถามพี่ตินภพนิดนึงนะฮะว่าก่อนที่ที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยในอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นยังไงมาก่อนครับ
นะฮะ ในอดีตเนี่ยพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ป่าไม้นะครับ เป็นป่าสงวนแห่งชาติ
อือฮึ ครับ
นะครับ ป่าพานพร้าวป่าแก้งไก่แล้วคนอพยพเข้ามา
อือฮึ
เอามาเพื่อที่จะทำไม้อะคือหมายถึงว่าตัดไม้
อืมครับ
แล้วก็ส่งไปขายที่ตัวอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วก็ฝั่งกำแพงนครเวียงจันทร์นี่คือฝั่งลาวนะครับ จนกระทั่งในหลวงเสด็จวัดหินหมากเป้งครับ
อืม ครับ
ก็จะพระราชดำริว่าให้บริเวณนี้ครับเป็น
ครับ ครับ
หมู่บ้านอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
อืม
จึงทำให้หมู่บ้านเราเนี่ยเกิดมีการรณรงค์ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นป่าชุมชนขึ้น
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเราค่อย นำทรัพยากรพวกนี้นะครับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านเรา
พัฒนา อ่ะฮะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเลย
ใช่ครับ
จุดแรกที่เราจะไปชมคืออะไรครับพี่
จุดแรกที่จะไปชมคือคนที่จะมาเยี่ยมหมู่บ้านเรานะครับก็จะต้องทำขันคู่ปี
ครับ ขันคู่ปี
ครับขันคู่ปีคือเหมือนขันเขาเรียกว่าขันสิริมงคลต่ออายุนะครับคือเสริมบารมีเสริมอะไรเนี่ย
อ่ะฮะ ครับ
ทุกคนจะต้องทำเอง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเสริม
อยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบน
โอเคงั้นครับไปเลยครับเสริมอายุไป นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่คือ
พี่ตินภพมานั่งนี้นิดนึงนะครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่เราเห็นอยู่นี่คืออะไรครับพี่ตินภพ
อันนี้คุณยายเขากำลังเตรียมทำขันคู่ปีคือหมายถึงขันต่ออายุ
ครับ อือฮึ
ขันเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่มาเยี่ยมมาเยือนหมู่บ้านวังน้ำมอก
ครับผม
แล้วเราก็จะเอาขันคู่ปีเนี่ยครับไปสักการะพระเจ้าล้านทองที่เขาเอิ้นว่า พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเรา
อืม
นะครับเป็นเขาเรียกพระเจ้าล้านทองที่เป็นช่างน้ำ
ครับคล้ายคล้ายๆกับบายสีหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่บายสีนะครับในบายสีเนี่ยหมายถึงว่า
อ่าฮะ ครับ
เราใช้ผูกข้อต่อแขนรวมกันเยอะๆหลายๆคนใช่ไหมครับ
อื มครับ
แต่ว่านี่คือของใครของมัน
อืม
ก็คืออะไรเงี้ย
จะมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี เขาเรียกว่าขันบักเบงนะครับอันนี้คือขันบักเบงนี่คือบูชาพระเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขันบักเบง
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะมีคู่ปีนะครับนี่คือคู่ปี
อ๋อนี่คู่ปี
คู่ปีหมายถึงว่าธูป 2ดอกคู่เรานะครับดอกไม้2ดอกแล้วก็เทียน2ดอก
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ไหมครับอันนี้คู่ปีนี่คือ1ปีนะครับ
ครับผม
สมมุติว่าหมอกอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
33ครับปีนี้
33แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
หมอกก็จะเสียบคู่ปีไปเนี้ย34คู่ปีเพื่อจะต่ออายุไป1ปี เสียบอย่างนี้นะครับ
อ๋อเสียบอย่างนี้2
ครับเวลา
4
อย่างนี้ครับเราจะเสียบอย่างนี้ครับ
นี่6ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตรงไหนก็ได้นั่นก็คืออันนี้คือเป็นชีวิตของเรา
8
เราจะจัดสรรอะไรยังไงก็ได้ให้มัน
อ๋อ
เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม10อ่ะเดี๋ยวจะต่อให้เต็มเลยนะฮะมา
นะครับ
หลังจากเมื่อกี้เราไปทำขันคู่ปีกันมาแล้วนะฮะแล้วก็ได้แอบเห็นโคมไฟ
ใช่
ข้างบนนะฮะซึ่งจุดต่อมาที่พี่ตินภพพาเรามาดูอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือผ้าใช้ทำตัวโคม
อ๋อ
นะฮะผ้าใช้ทำตัวโคมแล้วก็เราจะไปใช้ไปตัดเสื้อตัดอะไรก็ได้นะครับนี่เป็นตัวโคมนะครับ
ครับ ครับผมก็เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเลยนะฮะซึ่งอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรามีการสืบทอดของการทอผ้าเนี่ยมานานหรือยังครับในหมู่บ้าน
ที่เราเกริ่นไว้นะคือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยมันทำให้เราฟื้นฟูในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องหัตถกรรมฝีมือพื้นบ้าน
ครับ
เราก็เริ่มฟื้นฟูตรงนี้10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกนิดนึง
ครับเราจะไปดูว่าผ้าแล้วจะไปทำโคมไฟยังไง
นะครับ ครับ
ทีนี้ว่าเราจะมาดูว่าผ้าที่เราทอไว้เนี่ยมาทำโคมไฟพาแรงยังไงนะครับก็คือมันก็จะมีขั้นตอนในการทำอีกแล้วก็จะมีคนหนึ่งทำอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ อันนี้คือการทำโคมไฟ
ใช่แล้ว
นะครับ ถามพี่นิดนึงทำยากไหมครับ
ยากยากค่ะ
อ๋อทำยากขั้นตอนมีอะไรบ้างครับพี่
ที่แรกเขาก็จะเฮ็ดดอกกระถินก่อนนะคะ
ฮะ
ทำดอกกระถินก่อน
อ๋อเมื่อกี้ที่พี่ตินภพบอกนี่คือดอกกระถินดอกกระถินทำจากอะไรครับ
ใช่
ทำจากฝ้ายค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มัดเป็นเหมือนลูกไส้กรอกแล้วก็มาตัดแยกกัน
อ่ะฮะ นี่นะฮะคุณผู้ชมทำเหมือนไส้กรอกอีสานเลยนะ
ไส้กรอกอีสานใช่แล้ว
ทำเป็นปมเป็นปมเป็นปมแล้วก็
ตัดแยกเป็นแบบนี้
เฮ้ย ตัดเป็นอย่างนี้เลยอะสวยมากๆเลยคุณผู้ชมก็คือตัดให้มันฟูๆขึ้นมาเท่านั้นเอง
ค่ะ เราจะใช้ฝีมือล้วนๆค่ะ
ครับ
แต่ง
อ๋อ
แต่งให้
แล้วคนที่ไม่มีฝีมืออย่างผมทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ต้องใช้เวลา
อ๋อก็คือตัดแต่งออกมาลองตัดจากอันนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
โหสุดยอดเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะฮะที่นักท่องเที่ยวมา
ใช่ ครับ
แล้วก็ก่อนจะกลับจะมีการทำอะไรนะฮะ
ใช่ ก็คือหมายถึงว่าก่อนที่จะกลับนี้เราก็จะมาผูกฝ้าย
ครับ
นะครับเพื่อเป็นสายใยแห่งความผูกพัน
อือฮึ
และก็มีการสืบสานในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนเนี่ย
ครับ ครับ
ไว้ให้ยั่งยืนต่อไปนะครับโดยการมีฝ้ายของนักท่องเที่ยวเนี่ยครับมาผูกไว้ให้กับคนในชุมชนอย่างนี้ครับ
นี่ ครับ อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้ข้อไหนก็ได้ครับ
อ๋อ อืม นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมที่บ้านวังน้ำมอกนะครับเป็นการที่เราได้มาสัมผัสวิถีชีวิต
ครับ
นะครับของคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของการใช้วัฒนธรรมนะครับดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวด้วยนะครับแต่เรื่องราวของที่นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเพราะช่วงต่อไปช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยเราจะได้รับประทานอาหารกัน
ใช่ครับใช่ครับ แมนแล้วแมน
เป็นอาหารยังไงครับพื้นถิ่น
เป็นอาหาร ประจำถิ่นของคนศรีเชียงใหม่เลยครับของบ้านวังน้ำมอกเลยครับ
อืม โอ้โห จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปต่อกันเลยในช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับไป
ครับเชิญครับ